อำเภอสามชัยเราก็มี จุดแข็งนะครับ อย่างหนึ่งก็คือการปั่นจักรยาน ซึ่งทำมาตลอดปีที่แล้วก็ทำ นะครับ ก็ขอบคุณ นะครับ ทางประธานชมรมและผู้ที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าผู้บริหารสถานศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ที่ได้จัดกิจกรรมนี้ ก็อยากเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ ไปอีกนานๆ นะครับ แล้วก็คงมีกิจกรรมดีๆ ที่ขยายผลต่อไป แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ ได้สนับสนุนเงินส่วนหนึ่งนะครับ ให้ทางโรงพยาบาล นะครับ ในการจัดทำซื้อเครื่องอุปกรณ์ทางการแพทย์ หรือตามวัตถุประสงค์ของเขานะครับ ก็เป็นกิจกรรมแบบนี้ที่ ที่ดีมากครับ ดีมากจริงๆครับ ผมชื่นชมเปิด การปั่นจักรยานเชิง อนุรักษ์นิเวศนะครับ ของอำเภอสามชัยต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ
สถานที่ร่มรื่นมากนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมเป็นคนสามชัยก็เพิ่งเคยมาเพิ่งเคยเข้ามาเคยขับรถผ่านแต่พอเข้ามาแล้วบรรยากาศนะครับ มีพระประธานองค์ใหญ่ แล้วก็มีศาลากำลังก่อสร้างอยู่นะครับนะครับร่มรื่นสามารถสามารถที่จะเข้ามาปฏิบัติธรรมได้นะครับ ปั่นจักรยานทุกปีในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับ ปีนี้เป็นปีที่สี่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นเส้นทางที่สี่นะครับ เป็นเส้นทางของเส้นทางวิถีธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับ เป็นตำนานลำพันชาติวิถีป่าชุมชนนะครับ วันนี้ที่เราจะปั่นท่องเที่ยวกันทั้งวัน
ปกติเลยค่ะพี่ก็บ่กินแซนด์วิชมื้อนี้พี่